สวัสดีค่ะ วันเช้านี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ เช้านี้จะมาอัปเดต นิดหน่อย กับ ซูกินี่ของเราว่าซูกินี่ของเรา ที่ลงดินสองวันแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็คราวที่แล้วก็จะมีรากขึ้นอยู่สองต้นนะคะ สองเมล็ดที่ขึ้น อันนี้ก็คือ สองวัน นางก็เริ่มตั้งแล้วนะ แล้วก็พอดีเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก ก็ ฝนสาด เราก็ลืมเก็บด้วยเก็บไม่ทันนะนะ ดูเมล็ดนี้ก็อีกเมล็ดหนึ่งที่วันนั้นที่ว่างอกแล้ว ก็ยังไม่ได้ โผล่ขึ้นมานะคะกำลังจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็เมล็ดที่ยังไม่งอก วันนี้งอกแล้วนะคะ เริ่มงอกมาแล้วนะ เมล็ดที่สาม อันนี้เมล็ดที่สี่ อยู่ไหนเอ่ย ก็เริ่มงอกแล้ว เมล็ดที่ห้า <laughs> เมล็ดที่ห้า ยังไม่งอกเนาะ แต่ก็ยัง เห็นตุ่มๆหน่อยๆแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็ มาให้ดูการอัปเดตกัน ดูความเจริญเติบโตของซุกินี่เขียวนะคะ ปลูกไปด้วยกันนะ ปลูกซุกินี่ไปด้วยกัน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ